อืม เรื่องนี้คือต้อง คือพูดง่ายคือจิตใจคนแบบอย่างลึกมาก
เฮ้ย
อันนี้เพื่อนกูเล่ามาอีกทีหนึ่งตอนนั้นเป็นช่วงที่กูอยู่แบบ
อือหือ
อ่าเขาเรียกไงนะ เป็นช่วงที่อยู่ประมาณปีสี่มั้งเออแล้วแบบเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่มอชอ
อ่า
อืมแป๊บนึงนะ อะต่อแล้ว เรื่องที่เกิดขึ้นอะ ก็คือว่า เป็นหอพัก เป็นหอพักแล้ว ผู้ชายกับผู้หญิงอะเขาแบบ เหมือนพักอยู่ด้วยกันอะไรประมาณเนี้ย
อือหือ
แล้วคืนนั้นอะเป็นคืนที่ทะเลาะกัน เหมือนประมาณว่า ผู้หญิงนอกใจผู้ชายหรือเปล่าไม่รู้นะเอออันนี้คือมันเรื่องนานแล้ว
อือหือ
อืมแล้ว ก็คือเหตุฆาตกรรมเอ้ยคืนนั้นอะก็คือเหมือนผู้ชายโกรธแล้วก็คือหยิบมีดทำครัว ก็คือเป็นมีดเล็กๆอะ
อือหือ
แทงผู้หญิงอะ รู้สึกว่าน่าจะแทงไปประมาณยี่สิบแผล
อือหือ
เออ แทงไปประมาณ20 แผลแล้ว หลังจากแทงคือผู้ชายคนนั้นไปทำอะไรรู้ป่ะ
ทำอะไร
เข้าร้านเกมเล่นเกมต่อ
เจ็ดเด้อ
เออแล้วแบบหลังจากนั้นคือเพื่อนเขาก็ติดต่อไม่ได้เพื่อนเพื่อนผู้หญิงนะก็คือแบบเอ้ยโทรมานู่นนี่นั่นก็คิดว่าเฮ้ย อยู่แบบว่าอยู่หอกับแฟนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นึกออกใช่ไหม
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็คือเพื่อนอะก็คือเหตุการณ์อะมันเกิดขึ้นประมาณช่วง4 ทุ่ม
อืม
แล้วเพื่อนอะก็คือไปหาเพื่อนผู้หญิงอะเพื่อนของผู้หญิงนะไปหาประมาณช่วงประมาณแบบตอนเช้าอะไรประมาณเนี้ย
ไปหาที่หอ
อ่าไปหาที่หอไปหาหอผู้ชายอะไรประมาณเนี้ย ก็คืออารมณ์เพื่อนก็น่าจะรู้ว่าน่าจะมาเคลียร์กับแฟนผู้ชายแหละอะไรประมาณเนี้ย
อืม
อืม และเหตุการณ์ที่เกิดก็คือแบบก็คือพบศพ
พบเพื่อนพบเพื่อนนอนอยู่ในเตียงอย่างเงี้ย
หลังจากนั้น อ่า พบเพื่อนที่เป็นศพใช่ก็คือเลือดเต็มห้องเลยแล้วก็แบบมีแผลที่โดนทำร้ายก็คือแบบเป็นมีดทำครัวนี่แหละมีดเล็กๆอะก็คือแทงไปประมาณ20
อืม
กว่าแผล
อือหือ
อืมแล้วแบบหลังจากนั้นก็คือตำรวจก็ตามหาผู้ชายว่าเฮ้ยผู้ชายมันต้องหนีไปไหนว่าอะไรประมาณเนี้ย
อือหือ
สรุปก็คือไปตามจับที่ร้านเน็ตก็คือร้านเกมนี่แหละ
อือหือ
ผู้ชายก็แบบเหมือนทำแบบไม่เกิดอะไรขึ้นก็คือเหมือนกูแบบกูเล่นเกมยันเช้า
อืม
ประมาณนี้
อันนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นในเมืองไทยใช่ไหม
เป็นเรื่องที่มอชอเป็นเรื่องที่
เชี่ย
search ในเน็ตก็เจออะเออ ซึ่งเป็นเรื่องที่ทุกคนแบบเชี่ยแบบตกใจมากว่าแบบว่า แม่งมันเกิดขึ้นได้ไงวะนึกออกใช่ปะ
เฮ้ยเออ serial killer
อารมณ์เหมือนกับ ยังไงอะก็คือนักศึกษาแบบโดนฆ่าแล้วแบบ ประมาณเนี้ย
อือหืออือหือ